มีหลายๆคน ที่ถามมาว่า ปั๊มน้ำเนี่ยต่อแบบสายพานกับต่อแบบต่อตรงเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไร ครับ เออมัน มันก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ นี่ข้อดีข้อเสียก็คือ ใช้สายพานเนี่ยมันเป็น รุ่นแรกๆของการออกแบบ เมื่อฝรั่งญี่ปุ่นอะไรรุ่นแรกๆก็ใช้สายพานนะฮะ พอนานๆเข้าจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ใช้แล้ว นะเขาเปลี่ยนเป็นระบบเฟืองระบบต่อตรง แต่เรายังใช้สายพานอยู่ รถอีแตนบ้านเรานี่ตั้ง สามสี่สิบ ปีที่แล้วก็ยังใส่สายพานจนบัดนี้ก็ยังใช้สายพานนะเพราะว่าเราไม่ใช่ประเทศที่ผลิต พวก เครื่องจักรได้นะ ผมก็จะบอกจากประสบการณ์ว่าการใช้สายพานเนี่ยฮะ มันทำให้ สูญเสียความฝืดหรือสูญเสียแรงแรงมาจากที่ เราจ่ายไปเนี่ย มันเป็นเปอร์เซ็นต์ตามแต่ที่เราจะทดถูกต้องไม่ถูกต้องนะฮะ ใช้สายพานล่องเนี่ย บางคน ที่ตาเห็นเรียกว่าเห็นตานานๆนะครับพวกชาวสวนก็อีแตน ต่อสายพานยาวนู่นสองวา ใช้เส้นเดียวต่อ ไปดูดน้ำลำคลองก็ใช้เอ่ออะไรอะ ปั๊มพญานาคก็โอเคแล้วครับเพราะว่ามันทำไม่ได้ เพราะเราทำได้แค่นั้นแต่จริงๆผมจะบอกว่า ใช้สายพานล่องมันสูญเสียผมจะเทียบให้ดูก็คือแบบว่าสมมุติว่าเรามีเงินร้อยบาทที่ไปซื้อน้ำมันหรือซื้อพลังงานมาเนี่ย ถ้าเราใช้ต่อแบบสายพานเนี่ยเราจะอาจจะเสียพลังงานสูญเสียไปเนี่ย ตั้งแต่สิบบาทจนถึงห้าสิบบาทเลยซึ่งชาวสวนไม่รู้หรอกครับพอน้ำไหลก็โอเคแล้ว แล้วการทำนาหรือทำใช้น้ำมากๆเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มหรอกครับ การที่ใช้น้ำราคาแพงนะ เออก็ มันมีหลายกรณีคือบางคนก็ใส่สายพานสามเส้นสี่เส้นเร่งตึงเปี้ยเลยนะครับ มันไม่รูดหรอกครับแต่เพลามันขาดเพราะว่ามันตึงเกินไปนะสายพานแต่ละเส้นมันมีกำหนดแรงมาของมันนะครับแล้วที่มันผิดมากๆคือว่า ไอ้สายพานปั๊มเนี่ยไอ้โมเลปั๊มเนี่ยตัวเล็กๆตัวสามนิ้วไอ้ตัวนั้นตัวหนึ่งหกนิ้วแปดนิ้วคือจะวิ่งให้มันเร็วนะมันใช้ไม่ได้แล้วครับสูญเสียมากมายเร่งมากๆกับสายพานขาดลูกปืนแตกนะฮะ ถ้าเราจะใช้ มันเอาพอใช้ได้นะครับอย่างน้อยก็คือว่าตัวที่ปั๊มน้ำเนี่ยไม่ควรเล็กกว่าสี่นิ้ว ตัวที่เครื่องนี่ก็โตขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงแปดนิ้วสิบนิ้วแต่ถ้าถึงแปดนิ้วสิบนิ้วแล้วไอ้ตัวสี่นิ้วก็ต้องเพิ่มเป็นหกนิ้วเพื่อที่ความน่าจับสายพานมันมากขึ้นมันจะทำให้ ไม่ต้องเร่งตึง ลูกปืนไม่แตกนะครับ แล้วก็ปั๊มทนไม่หนักนะ เหมือนเราลองดูเราควงเนี่ยสมัยก่อนผมก็ควงนะผมก็เป็นช่างรับซ่อมปั๊มน้ำนะเอคูโบต้าเนี่ยครับเร่งตึงๆควงหนักมาก ซึ่งไอ้แรงหนักหรือแรงฝืดอันนั้นนะมันไม่หนีไปไหนนะครับ มันติดขึ้นมาแล้วมันก็ยังอยู่มันก็เป็นตัวที่กินความฝืดหรือกินพลังงานก็คือกินเม็ดเงินของเรานะเพราะนั้น สายพานใช้ได้ครับแต่ว่าตรงนั้นเราต้องยอมรับระดับหนึ่งว่ามันเสียไปนะ ก็ ถ้าเราตั้งให้มันถูกก็คือว่า ให้ จำนวนเส้นสายพานพอเหมาะกับแรงม้านะครับมันมีร่อง C ร่อง B ร่อง A ร่อง A เล็กซึ่งมากมายแต่ที่เราจะพูดกัน ภาษาบ้านๆก็คือร่อง B นะครับเราก็ใช้กันอยู่ร่อง B เนี่ย สายพานเกษตรเนี่ยใช้สองร่องก็พอครับ ไอ้ที่ตัวใหญ่ๆจริงๆใช้สามร่องถ้าสี่ร่องห้าร่องเนี่ยมันเป็นสายพานอุตสาหกรรมซึ่งมันไม่น่าใช้มันกินพลังงานเยอะนะครับใช้แค่สามเส้นก็เยอะแล้วนะครับ แล้วก็จะบอกว่ามันทดได้ทดอะไรเนี่ย ไอ้มันทดได้ครับปรับรอบได้อะไรได้จริงแต่ว่าคุณต้องอย่าลืมว่า เออมันกินพลังงานคุณมันกินเม็ดเงินคุณก็จะยอมให้มันกินหรือเปล่านะคุณลงไปร้อยหนึ่งมันหายไปสิบบาท สิบห้าบาทโดยที่มันไม่ได้อะไรขึ้นมาเนี่ย มันเป็นชั่วโมงนะครับสมมุติว่าชั่วโมงละสิบบาทคุณใช้ร้อยชั่วโมงก็เป็นเท่าไหร่พันชั่วโมงหมื่นชั่วโมงมากมายไอ้เงินที่อยู่ตรงนั้นแหละครับมันเป็นเงินที่มันบริสุทธิ์แล้วมันเป็นเงินที่เราไม่ต้องลงทุนแล้วนะฮะ จริงๆถ้าชาวสวนเข้าใจตรงข้อนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย ทำแล้วมีเหลือมากขึ้นนะ แล้วก็ส่วนทีนี้ข้ามไปนะครับ เราไปดูว่าไอ้ระบบต่อตรงมันดียังไงมันไม่ดียังไงนะ ระบบต่อตรงมันดีตรงที่ว่ามันไม่สูญเสียแรงความฝืด ขณะที่ส่งกำลังนะแต่ต่อตรงมันมีข้อเสียตรงที่ว่า ไอ้ลูกค้าเนี่ยหรือว่าชาวสวนเนี่ยต่อไม่เป็นต่อไม่ตรงมันก็งัดพองัดมันก็ลูกปืนแตกเพลาขาด ชาวสวนก็ไม่เข้าใจว่ามันมันไม่ดีนะนั่นข้อหนึ่งนะครับข้อที่สองคือฟังว่าแม่เสียงเครื่องมันเร่งมากมายกินน้ำมันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่า เราจะหาเครื่องกับปั๊มเนี่ยให้มัน มันสมดุลกัน นะภาษาภาษานั้นเขาเรียกว่ามันแมทกันพอดีรอบเท่านี้ กินแรงมาเท่านี้ นะไอ้ปั๊มเท่านี้ก็รอบเท่านี้ได้น้ำเท่านี้เอามาชนกันพอดีพอดี เหมือนกับที่ว่าเยอะนะแล้วก็ได้น้ำน้อยแต่ถ้าเราปั๊มเราตัวใหญ่พอแรงพอดีแรงมากับเครื่องเนี่ยมันไม่มันไม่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 กินไม่กินน้ำมันหรอกครับส่วนมากถ้าทดดีๆต่อดีๆตับการที่ต่อเนี่ยสมัยน้ำมันตอนนี้นะครับ มันคิวนึงมันมันประมาณบาทเนี่ย ถ้าทำดีๆหรือตัวใหญ่ๆห้าสิบตังค์ได้แต่ที่ทำไม่ดีนะครับ มันคิวหนึ่งถึงสามบาทสี่บาทซึ่งมันมันไม่คุ้มซึ่งชาวสวนก็ ไม่รู้อะครับ เพราะชาวเพราะช่างเนี่ยบางทีก็ ไม่รู้จริงก็เอามันตัวใหญ่ๆไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันมันไม่ไหว เราไม่ต้องรับผิดชอบมันไหวนะถ้ามันไม่ไหวเราเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรทำให้เราต้องเสียค่าแรงไม่เอา นะอย่างมอเตอร์ก็เอามอเตอร์ใหญ่ๆไว้ก่อน นะ ไม่มอเตอร์ใหญ่ๆไว้ก่อนเนี่ยมันก็กินมันก็เหมือนกับคนเอาคนตัวใหญ่มามามา มาทำงานเล็กอะครับนะ มันตามแบกข้าวสารในกระสอบให้มันให้มาแบกไอ้ข้าวสารครึ่งกระสอบมันก็แบกได้ครับแต่ว่าพลังงานมันกินเท่ากับเกือบหนึ่งกระสอบนะเพราะนั้น การหาสมดุลในระหว่าง การพอดีระหว่างปั๊มกับเครื่องยนต์เป็นหัวใจสำคัญนะครับแล้วก็การต่อตรงต้องต่อให้ตรงนะครับ <laughs> ต้องต่อให้ตรงต่อเบี้ยวต่อเฉียงต่อเอียงใช้ไม่ได้แล้วก็ ไอ้ตัวยอยต่อนี่แหละครับ ครับมันมีกำหนดแรงม้าด้วยนะครับบางทีตัวตั้งห้าสิบแรงใส่ไอ้ยอยไว้แค่สามสิบแรงมันบิดไปบิดมามันทนแรงไม่ไหวมันก็พังนะ ส่วนมากจะต่อเล็กนะครับ แรงม้าใหญ่ต่อเล็กเพื่อประหยัดในการค่าแรงต่อซึ่งมันไม่ถูกต้องจริงๆแล้วมันจะต้องมีค่าแรงต่อนะแล้วเราก็ต้องต่อให้มันถูกขนาดของมันจริงๆแล้วเนี่ย มัน เอ่อจะว่าไปนะ ถ้าต่อดีต่อเนี่ยมันเป็นสิบปีคุณไม่ต้องทำอะไรจนปั๊มพังไปสองตัวไม่เสียเลยไอ้ยอยตัวเนี้ยครับ ทีนี้มันมีกรณีหนึ่งคือ ไอ้เฟรมที่ต่อเนี่ยนะครับ เครื่องหกสูบใช้เฟรมแค่สี่นิ้วนะไอ้ตัวข้างๆเนี่ยสี่นิ้ว ซึ่งเวลามันออกแรงเนี่ยมันบิด พอมันบิดศูนย์มันก็เสียแล้วครับคุณตั้งไม่ดีมันก็เสียเพราะนั้นการออกแบบไอ้แท่นปั๊มเนี่ยครับหรือเฟรมเนี่ย มันต้องออกแบบแล้วให้มันแข็งแรงพอที่มันจะรับแรงบิดของเครื่องแล้วก็ปั๊มได้นะครับ บางทีมันไม่แข็งแรงพอคุณก็จะต้อง ใช้พุกใช้น็อตยึดติดกับ แท่นปูนนะครับมันก็จะทำให้เรา ทำได้แข็งแรงพอนะทีนี้ก็อยู่ที่ช่างแล้วครับทำยังไงนี่ผมก็จะบอกว่าการใช้ต่อตรงเนี่ย มันเป็นรุ่นใหม่ครับ เราเราเป็นชาวสวนเป็นอะไรก็หมั่นศึกษาเมื่อรุ่นใหม่มันดีฝรั่งทำญี่ปุ่นทำ เราก็ต้องทำตามครับเราไม่ต้องไปไปไปค้นคว้าอะไรมากมายนะทำตามคือว่า คนดูเชียงกงใหม่ๆรุ่นใหม่เนี่ยไม่มีครับไม่มีสายพาน จะเป็นต่อตรงทั้งหมดเพราะนั้นเราพยายามต่อตรงหารอบให้ได้นะครับคือหารอบได้ไม่ได้อะไรก็ มีเว็บมามีอะไรมีมีข้อความมาก็ถามมาได้นะเราจะบอกให้นะ เพราะตอนนี้ก็เป็นเป็น ความรู้ที่ผมจะมอบให้เพราะว่ามันอยู่กับผมนาน <laughs> ก็เดี๋ยวมันจะไม่อยู่กับผมแล้วนะครับก็วันนี้ก็เอาข้อดีข้อเสียของการต่อตรงกับสายพานเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับผมชาวครับ